ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคนตกน้ำ
มีคนตกน้ำ
เก่งจะนั่งตรงนี้ได้ไหมเนี่ยถ่ายรูปเก๋ๆนั่งนี้ได้ไหมครับไม่ได้หรอทำไมอ่ะ
จะไปนั่งเรือหรือเปล่าครับ
ตำแหน่งในการนั่งต้องเป็นยังไงครับมีนาแล้วควรจะนั่งตรงไหนของเรือครับ
มีหัวเรือ กลางลำแล้วก็ท้ายลำ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะไปนั่งเรือหรือเปล่าครับ
คือเรือค่ะ
ก็น่าจะเป็นเสื้อชูชีพแล้วก็ห่วงยาง ส่วนเรือนี่ไม่รู้ว่าเป็นเรือประเภทไหนนะครับ
ก็น่าจะเคย
เคยอยู่ครับ เคยพายด้วยครับ
คายักนั่งกับพ่อกับพี่
ก็เหมือนจะเป็นเรือยนต์ แล้วก็มีเรือคายัก แล้วก็เรือ SUP ที่พูดไปครับ
นั่งตรงกลาง
ชอบนั่งประมาณกลางๆที่อยู่ระหว่าง ตรงทางเดินกับขอบน้ำอะครับ
ก็นั่งนิ่งๆเพราะเดี๋ยวจะตก
ก็คืออยากจะดูวิวแต่ก็ไม่ได้อยากเข้าไปใกล้มากเพราะว่ากลัวตกน้ำครับ
ใส่เสื้อชูชีพ
ก็ใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ค่อยๆก้าวขาลงไปทีละก้าวครับ ใส่เสื้อชูชีพ เพราะถ้าเกิดพลัดตกน้ำขึ้นมาเนี่ยเราจะ ได้ลอยตัวอยู่กลางน้ำได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะตกน้ำ เวลาที่ตกน้ำมันก็จะลอยขึ้น
จำเป็นต้องใช้ครับ เพราะถ้าเป็นน้ำลึกเนี่ยเราไม่สามารถว่ายน้ำหรือลอยตัวได้ตลอดเวลาครับ
การเดินทางทางน้ำนะครับน้องๆไม่ว่าจะด้วยยานพาหนะอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดครับจะเป็นเรือเล็กเรือใหญ่เรือพายเรือแจวเรือยนต์จะเป็นเรือข้ามฟากหรือว่าเรือเดินสมุทรเราจะต้องไม่ประมาทครับอันนี้หมายรวมถึงการขี่สกูตเตอร์เจ็ตสกีแพไม้ไผ่หรือว่าเรือถีบแบบที่เป็นหัวเป็ดนะครับน้องๆประมาทไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับอันดับแรกเลยเช็คพยากรณ์อากาศครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาถ้าฟ้าฝนไม่เป็นใจเลื่อนได้เลื่อนยกเลิกได้ยกเลิกถ้าตัดสินใจจะไปแล้วแต่งตัวให้มันกระชับทะมัดทะแมงนิดหนึ่งเพื่อตกน้ำไปชุบๆนะจะได้ขึ้นมาได้คล่องๆครับจากน้ำ <laughs> ต่อไปครับเมื่อเดินทางไปถึงที่ท่าเรือหรือที่โป๊ะแล้วถ้ามีคนอยู่บนโป๊ะเยอะเกินอย่าเพิ่งลงไปหลายๆโป๊ะเขาจะมีข้อความเขียนอยู่ครับรับน้ำหนักได้50คนนับไปนับมาโอ้โห60กว่าแล้วอย่าเพิ่งลงไปเด็ดขาดให้เขาไปกันก่อนเลยจ้าถ้าคนไม่เยอะลงไปอยู่บนท่าลงอยู่บนโป๊ะแล้วอ้าวทีนี้ก็ได้เวลาขึ้นเรือแล้วสิปรากฏดูอีกทีแอะแอะทำไมบนเรือคนเยอะจังเลยอะถ้าคนเยอะใช่ไหมครับบนเรือมันแน่นปล่อยเข้าไปก่อนเลยเราไปลำต่อไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบชีวิตสำคัญนะครับและเมื่อตัดสินใจว่าเรือลำนี้เราลงได้แน่ๆรอให้เรือมาเทียบท่าจอดสนิทแล้วค่อยก้าวลงไปครับ สวัสดีครับน้องนีโอน้องมีนาสวัสดีลูกสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะพี่เต้
นี่เมื่อกี้นะพี่เต้แอบดูตอนเราตอบคำถามนะดีมากเลยใส่ชูชีพกันด้วยแต่ตอนใส่ชูชีพเนี่ย เราลืมอะไรไปนิดนึงอยู่นะทำเป็นเล่นไปนี่พี่เต้หยิบให้ดูอันดับแรกเลยดีใจมากเลยนะครับที่น้องๆสองคนเนี่ยไม่ได้เลือกชูชีพอันนี้เพราะอะไรรู้ไหมลูกอันนี้มันชูชีพของอะไรรู้ไหม
ของสัตว์หรือเปล่า
ใช่ครับของหมาของพี่เต้เองเอามาดูเอ๊ะน้องๆจะหยิบหรือเปล่าดีใจมากเลยที่ไม่หยิบนะครับแต่ทีนี้พอเราหยิบชูชีพอันนี้นะลูกนะสำคัญมากๆเลยเนี่ย ถ้าเป็นชูชีพที่ได้มาตรฐานนะน้องมีนานะลูกนะหนูจะต้องดูตรงนี้ลูกมันจะต้องมีสายที่ไว้สำหรับรัดลอดขาเรามาเพื่อที่จะมาล็อกใต้ขาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้นี่ปุ๊บให้ขาเราเนี่ยอยู่ระหว่างเชือกจะได้ไม่ปุ๊บไหลลงไปนะอันนี้สำคัญมากๆเลยโอเค อ๋อทีนี้พอเราได้รู้ถึงเรื่องของความปลอดภัยในการที่จะตัดสินใจในการลงเรือแล้วใช่ไหมลูกตำแหน่งในการนั่งต้องเป็นยังไงน้องมีนาเราควรจะนั่งตรงไหนของเรือคะ
ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
หรือว่าตรงนั้นก็ได้
หรือตรงนี้โอเคอย่างนั้นถ้าพี่เต้มาพี่เต้อยากจะนั่งตรงนี้ได้ไหมเนี่ยถ่ายรูปเก๋ๆนั่งนี้ได้ไหมครับ
อืม
ไม่ได้หรอทำไมอ่ะ
ที่นั่งมันเล็กแล้วมันดูจะเป็นรูปทรงกรวยที่ทำให้ตกจากเรือไปได้ค่ะ
ตกจากเรือได้โอ้โหตายแล้วโอเคงั้นตรงนี้ไม่นั่งนะหัวเรือท้ายเรือเราไม่นั่งแล้วถ้าเกิดนั่งตรงนี้ได้ไหมตรงกาบเรือสบายเท่ๆคูลๆได้ไหม
อาจจะเกิดเรือคว่ำหรือ
ใช่ไหมจะตกน้ำมันทั้งลำเลยนะอย่างนี้น่ากลัวมากเลยเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือนั่งตรงกลางเรือเข้าไว้ลูกถ้าเกิดว่าเป็นเรือที่ลำใหญ่นะครับน้องๆถ้าเกิดสมมติว่ามีแดดที่มันเข้าฝั่งนึงหรือตรงไหนที่มันฝนตกเนี่ยเราจะไปกระจุกตัวที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของเรือไม่ได้เหมือนกันเราต้องกระจายเพราะว่าถ้าเกิดว่างั้นเรือจะเสียศูนย์แล้วมันก็จะคว่ำหรือพลิกได้ง่ายๆเลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้สมมุติว่ามีคนที่อยู่บนเรือจะเป็นเพื่อนเราหรือคนไม่รู้จักก็ตามแต่เนี่ยลูกตกลงไปในน้ำต้องทำยังไงคะน้องมีนา
ต้องช่วยให้เขาขึ้นมาได้
ต้องช่วยเขาขึ้นมาได้หรือว่าช่วยเขาปลอดภัยใช่ไหมทีนี้ไอ้วิธีการเนี่ยพี่เต้อยากจะรู้จริงๆว่าน้องสองคนเนี่ยจะทำยังไงอ่ะสมมติว่าเป็นพี่เต้นะพี่เต้อยู่หลังน้องนีโอเสร็จตกเรือแอ๊ก
ค่ะ
โอ้โหชอบเสียงเอฟเฟกต์จริงๆช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยทำยังไงลูกช่วยยังไงช่วยยังไง
อืม อาจจะ พยายามดึงเขาขึ้นเรือค่ะ
พยายามดึงโอเค
หรืออาจจะโดดลงไปช่วยขึ้นมา
เอาอย่างนั้นเลยนะโอ้โหโดดลงไปช่วยทำไงดีน้องมีนาลูก
ถ้าเกิดว่ามีห่วงยางก็เอาไปให้เขาขึ้นมาได้
โอ้โหนี่หลายวิธีนะในการช่วยคนยิ่งถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นนะโอ้โห บอกเลยว่าถึงชีวิตเลยแต่สำคัญที่สุดคือชีวิตเราก็สำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นน้องๆครับเราในฐานะคนที่จะไปช่วยคนที่ตกน้ำนะครับที่ตกลงจากเรือเนี่ยสำคัญคือเราต้องปลอดภัยซะเองด้วยนะอันนี้สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เต้จะให้น้องสองคนเนี่ยรวมถึงน้องๆทางบ้านด้วยนะครับลองมาดูดีกว่าว่ามืออาชีพเนี่ย เขาทำกันยังไงนี่มีคำแนะนำดีๆจากพี่ๆหน่วยซีลสังกัดกองทัพเรือครับไปชมพร้อมกันลูกนะทุกคนดูนะดูจอนู้นนะ
วิธีต่อไปนะครับเป็นการช่วยโดยการ ลงไปช่วยนะครับโดยนักว่ายน้ำ นะครับ โดยท่าลองเชลไดนะครับ ก็จะว่ายน้ำไปช่วยนะครับผู้ป่วย จะเข้าทางด้านหลังของผู้ป่วยนะครับ ก็จะลากผู้ป่วยมานะครับ ลากผู้ป่วยนำมาขึ้นเรือนะครับ ท่าต่อไปเป็นการนำผู้ป่วยขึ้นเรือนะครับโดยใช้คนเดียวนะครับจับขึ้นมา วางไว้ตรงเมนพิวนะครับพลิกตัว นะครับให้ผู้ป่วยนอนหงายนะครับพลิกตัวให้ผู้ป่วยนอนหงาย ไปทางหัวเรือนะครับเสร็จแล้วก็จัดท่านะครับเพื่อทำการปฐมพยาบาลในการทำ CPR ต่อไปนะครับ จัดท่าทางให้ เพื่อเปิด Airway นะครับก็จะทำการ ผายปอดนะครับ เป่า2ครั้ง นะครับแล้วก็ ปั๊ม30 ครั้งนะครับ4รอบนะครับ4รอบนะครับ เสร็จแล้วเรือก็จะเดินทาง ขึ้นฝั่งเพื่อ ไป ส่งโรงพยาบาลต่อไปครับ
นั่นก็วิธีหนึ่งแต่เมื่อกี้น้องมีนาเห็นไหมลูกว่าพี่คนนี้เขาก็โดดลงไปช่วยเนี่ยเขาใส่อะไรด้วยหรือเปล่านะ
ใส่เสื้อชูชีพค่ะ
สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะอะไรลูกเพราะเวลาเราไปช่วยคนที่จมน้ำอยู่เนี่ยนะสำคัญมากๆเลยคือบางทีเขาตกใจใช่ไหมพอเขามาถึงปุ๊บสมมติน้องมีนามาช่วยพี่เต้เลยพี่เต้จับมับเขาให้เรียบร้อยครับจมคู่เลยทีนี้ด้วยความตกใจเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือเราต้องใส่ชูชีพใช่ไหมและเข้าจากด้านหลังอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้แต่เงื่อนไขคือเราจะต้องมีอุปกรณ์ safety ก็คือชูชีพนะครับหรือ2ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องว่ายน้ำแข็งว่ายน้ำเป็น ทีนี้แล้วถ้าเราเป็นเด็กตัวเล็กๆเนี่ยทำไงได้ลูกมีวิธีอื่นไหม
ถ้าเกิดมีผู้ใหญ่คนอื่นอยู่ในเรือก็อาจจะบอกเขาให้รู้ก่อนว่ามีคนตกน้ำแล้ว
อ๋อ
หรือถ้าไปกันเองเนี่ยก็ลงไปช่วยหรือพยายามพายเรือเข้าไปใกล้ๆก่อนแล้วก็ค่อยลงไปอะครับ
อืม คำตอบแรกของพี่นีโอเนี่ยคือบอกให้ไปบอกผู้ใหญ่ก่อนเวลาไปบอกในเวลาคนจมน้ำต้องบอกยังไงคะบอกไง
คุณนะคะคุณนะคะมีคนจมน้ำค่ะแล้วไปช่วยเลย
แล้วคุณ อะไรนะลูกเสียงเรือก็ดังเสียงพูดอะไรนะลูกพูดอะไรนะคะต้องทำไงลูกต้องทำไง
ต้องตะโกน
ตะโกนว่าไงดีคะ
ไปช่วยคนที่ตกน้ำคนนั้นหน่อย
ได้เหมือนกันแต่ให้ง่ายกว่านั้นกระชับกว่านั้นลูกหนูพูดตามพี่เลยนะช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคนตกน้ำ
มีคนตกน้ำ
เก่งมากสำคัญคือจะต้องตะโกนให้คนรู้ซึ่งเราเองจะช่วยเอาแบบที่พี่ๆหน่วยซีลทำก็ได้เหมือนกันแต่ในกรณีที่เรายังเป็นเด็กอยู่ครับน้องๆครับในกรณีที่เราอาจจะว่ายน้ำไม่แข็งหรือไม่มีอุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือจริงๆมันมีวิธีอื่นๆไหมครับพี่ๆ
ปกติแล้วเรือเนี่ยถ้าคนจะท่องเที่ยวถ้าเผลอไปนั่งแล้วตกจากหัวเรือก็ดีจากท้ายเรือก็ดีคนที่ประสบเหตุหรืออยู่ใกล้ที่สุดจะต้องตะโกนแจ้งเตือนคนอื่นว่าช่วยด้วยช่วยด้วยคนตกน้ำหัวเรือ กลางเรือนะหรือท้ายเรือนะครับ หัวเรือหรือกลางลำหรือท้ายลำ นะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นกระบวนที่เพื่อแจ้งให้คนอื่นได้ทราบว่านักว่ายน้ำหรือใครก็แล้วแต่ที่ตกลงไปเนี่ยเขาตกอยู่ตำแหน่งของเรือตำแหน่งไหนคนจะได้ไปช่วย นะครับอย่างน้อย คนที่อยู่ใกล้ชูชีพเขาก็จะวิ่งไปแล้วไปคว้าชูชีพแล้วเอาไปให้หรือโยนให้นะครับเรือเล็กเรือขนาดกลางขนาดใหญ่ถ้าเป็นเรือท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งก็คือ เจ้าหน้าที่ประจำเรือเขาจะต้องมาอธิบายบรรยายสรุปให้ฟังว่า เรือเนี่ยชูชีพมันอยู่ที่ไหนบ้าง นะครับห้องน้ำห้องท่าแล้วก็จุดที่จะเข้าและออกประตูที่จะเข้าออกเรือเนี่ยถ้าเรือชั้นเดียวไม่มีปัญหาแต่ถ้าเรือเป็น2ชั้น3ชั้นทางออกฉุกเฉินถึงสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็อุปกรณ์ช่วยชีวิต มีปัญหาอะไรเนี่ยสามารถที่จะหยิบ จากเรือ ถ้ามีชั้นเดียวชูชีพเขาจะโยนให้คนที่ตกเรือได้นะครับหรือเรือที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันจะมีเรือโบ๊ท ที่ปล่อยให้เพื่อให้นัก ผู้ที่ประสบภัยเนี่ยออกไปจากเรือแล้วก็ขึ้นเรือเล็กได้
โอ้เข้าใจเลยนะฮะก็ถือว่าคำตอบน้องๆถูกทั้งคู่นะทีนี้อย่างที่บอกก็คือว่าอันดับแรกเลยคือต้องตะโกนก่อนตะโกนว่าไงนะคะ
ว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตกน้ำ
เก่งมากแล้วต้องบอกว่าตกน้ำแล้วต้องบอกไงอีกนะพี่นิโอเมื่อกี้นี้
ต้องบอกว่าตำแหน่งไหนของเรือ
ตำแหน่งไหนใช่ไหมมีตำแหน่งไหนบ้างนะ
มีหัวเรือ กลางลำแล้วก็ท้ายลำครับ
เก่งมากรวมถึงว่าตกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาใช่ไหมแล้วทำไมเราต้องบอกด้วยว่าตกตรงไหนลูกเพราะอะไร
บางทีเขาอาจจะลอยไปไกล
เป็นไปได้เพราะว่ากระแสน้ำใช่ไหมเราอาจจะพัดเราไปไกลเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือพอบอกเสร็จว่าตกตำแหน่งนี้เมื่อ2 นาทีที่แล้วเขาให้รู้น่าจะอยู่ประมาณนู้นแหละเดี๋ยวว่ายไปช่วยหรือว่าเอาเรือเขาเรียกเรือดิงกี้ใช่ไหมเรือเล็กๆออกไปช่วยหรือว่าวิธีการช่วยอื่นๆก็ว่ากันไปนี่อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นห่วงยางก็ได้โยนได้เหมือนกันคำถามสำคัญน้องมีนาแล้วถ้าเราเป็นคนตกน้ำซะเองลูก
ก็ตะโกนบอกคนให้ช่วย
หลักการเดียวกันก็คือตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วถ้าคนไม่ได้ยินนะลูกทำยังไงอ่ะ
ว่ายน้ำว่ายได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ถึงฝั่งเพราะว่า
อืม
ต้องใช้แรงมากในการตะโกน
อืม อ๋อใช่เลยน้องมีนาปกติเวลาหนูว่ายน้ำเนี่ยหนูใส่ชุดอะไรคะเวลาไปสระว่ายน้ำ
ก็ใส่ชุดว่ายน้ำ
เหรอคะอ้าวแล้วอย่างนี้โทษนะคะลูกเวลาหนูไปว่ายน้ำเนี่ยหนูใส่รองเท้าอย่างเงี้ยลงไปในสระว่ายน้ำไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่เหรอแล้วกางเกงยีนอย่างเงี้ยใส่ไหมลงไปในสระ
ไม่ใส่
แต่เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยโอ้โหเราแต่งตัวเต็มใช่ไหมโอ้โหของพวกนี้อาจจะเป็นอันตรายกับเราได้เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเสื้อผ้ากระเป๋าอ c เซสซอรี่ต่างๆที่เราแต่งเวลาไปทะเลหรือลงเรือไปเนี่ยบางทีมันเป็นภาระชีวิตนะลูกเขามีหลักการอยู่ว่าถ้าเราตกลงในเรือเนี่ยจะต้องทำยังไง อยู่บนเรือดีๆดันไปว่ายฟรีๆอยู่ในน้ำโอ้โหนั่นคือสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดเลยครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามแต่นะครับน้องๆสำคัญมากๆเลยคือต้องมีสติครับตั้งสติให้ได้ตะโกนให้คนช่วยด้วยช่วยด้วยสำคัญมากเลยก็คือว่าอะไรก็ตามแต่ที่อยู่บนร่างกายที่จะทำให้เรานั้นจมน้ำหรือว่ายน้ำไม่สะดวกนาฬิกานะครับแว่นตาหมวกนะครับรองเท้าเข็มขัดถอดให้หมดเลยถอดให้หมดกระเป๋าบงไปทิ้งไปก่อนนะครับเพื่อที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะลอยน้ำได้ยาวนานที่สุดสำคัญคือว่ายห่างจากตัวเรือออกจากตัวเรือเข้าไว้โดยเฉพาะใบพัดเรือออกมาให้ไกลเพราะถ้ามันมาตีเข้าเนี่ยมันจะเป็นแผลมันจะเจ็บอาจจะถึงขั้นตายเสียชีวิตได้เลยนะครับน้องๆและสำคัญคือต้องไม่ปล่อยให้เรือนั้นมาอยู่บนเราครับเพราะถ้าเกิดเราอยู่ใต้น้ำเรืออยู่บนนี้ขึ้นไม่ได้จมน้ำเสียชีวิตอย่างแน่นอนนะครับน้องๆสำคัญมากๆเลยต้องมีสตินะครับและทำทั้งหมดนี้ภายในเวลาอันรวดเร็วและพยายามที่จะลอยคอทำไงก็ได้ให้ไม่จมเพื่อรอให้คนมาช่วยครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับน้องๆครับน้องมีนาครับน้องนีโอครับคือต้องมีสติ แล้วก็รอให้คนมาช่วยแต่เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดโดยการพยายามที่จะลอยคอลอยอยู่เหนือน้ำให้ได้นานที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดลอยไม่ได้จมแอกจมน้ำตายแน่นอนเพราะฉะนั้นคือเรามาดูดีกว่าว่าพี่ๆหน่วยซีลเนี่ยเขาจะแนะนำยังไงครับในการที่เราจะลอยคอหรือ ลอยตัวในน้ำให้ได้นานที่สุดครับพี่ๆไปดูคลิปพร้อมกันนะ
การฝึกท่าลอยตัวนะครับ จะมีอยู่3แบบนะครับ ทางตั้ง คว่ำแล้วก็หงาย นะครับ มี3แบบแต่ถ้าเป็นท่าก็จะเป็น6ท่านะครับท่าแรก นะครับท่าแรกที่จะสาธิตก็คือลอยตัวทางตั้งนะครับลอยตัวทางตั้ง นะครับทางดิ่งนะครับทางดิ่งหรือทางตั้ง ลักษณะก็คือขา นะครับถีบขากบนะครับทีละข้างก็ได้ กบคู่ก็ได้นะครับหรือจะวน เท้าเข้าออกก็ได้นะครับแต่ออกแรงให้น้อยนะครับมือโบก ด้านหน้านะครับหรือโบกแคบโบกกว้างก็คือโบกออกด้านข้างนะครับลักษณะนิ้วมือ นะครับเมื่อโบกไปข้างหน้าหัวแม่มือนะครับจะชี้ขึ้น45องศาเมื่อโบกมาด้านหลัง นิ้วก้อยจะชี้ขึ้นมา45องศา ออกแรงให้น้อยนะครับออกแรงให้น้อย นะครับอันนี้คือทางตั้งนะครับต่อไปเป็นท่า หงายนะครับแบบหงายนะครับแบบหงายอาครูแบบหงายเลยครับ นะครับแบบหงายนะครับ ก่อนที่เราจะทำให้เรา สูดลมหายใจนะครับสูดลมหายใจให้มีกำลังลอยนะครับแดะอกยกก้นขึ้นมานะถ้ามันไม่ลอยนะครับ สามารถโบกมือกระดิกปลายเท้านะครับโบกมือโบกปลายเท้าช่วยได้ นะครับแต่ออกแรงให้น้อยนะครับออกแรงให้น้อย เพื่อรอการช่วยเหลือนะครับอันนี้คือแบบหงาย นะครับต่อไปแบบคว่ำครูแบบคว่ำครับ แบบคว่ำ นะแบบคว่ำก็จะมีอยู่ด้วยกัน4ท่านะครับแบบคว่ำท่าแรกก็คือปลาดาว นะครับก่อนทำก็สูดลมหายใจเข้า ให้เต็มปอดนะครับแล้วกั้นไว้นะครับ กางมือกางเท้าออกนะครับปึ๊บ นะครับ กั้นลมไว้นะครับให้เรามีกำลังลอยนะครับ ให้อยู่ได้ประมาณสัก15 ถึง 20 วิแล้วก็ขึ้นมารีบหายใจออก หายใจเข้าให้เร็วแล้วก็ทำใหม่ นะครับทำใหม่ ให้ตัวเองลอยให้ตัวเองลอยนะครับกางแขนกางขาออกนะครับลักษณะคือปลาดาว เอาครับต่อไปเป็นท่า คว่ำเหมือนกันนะครับเป็นท่าแมงกะพรุนนะครับแมงกะพรุนลักษณะก็คือการทิ้งตัวลงไปนะครับเหมือนกับก้มแตะพื้น มือเป็นอิสระเท้าเป็นอิสระสร้าง balance นะครับ สร้าง balance ให้สามารถตัวเองลอยได้ก่อนลงทุกครั้งนะครับกั้นลม หายใจไว้นะครับแล้วกั้นไว้ครูพร้อมครับแมงกะพรุน นะครับลักษณะเท้ากับมือก็จะเป็นอิสระ นะครับสร้าง balance นะครับไม่ให้หัวศีรษะหรือก้นลอยนะลงไปอยู่ประมาณสัก15 ถึง 20 วิหรือนานกว่านั้นก็ได้แล้วแต่เรากั้นได้ นานแค่ไหน นะครับ อ้าวนะครับต่อไปแบบคว่ำต่อไปก็คือการ ท่าจับข้อเท้านะครับหรือว่าท่าแก้ตะคริว นะถ้าเราเป็นตะคริวเราก็ก้มไป นะครับเขาเรียกว่าท่าจับข้อเท้าหรือท่าแก้ตะคริวถ้าเป็นตะคริวขาซ้ายนะครับก้มลงไปก็ดึงปลายเท้าซ้ายนะครับ ก่อนทำทุกครั้งจะต้องกั้นหายใจไว้นะครับสูดลมเต็มปอดครูจับข้อเท้าหรือแก้ตะคริวพร้อมอึ๊บ นะครับให้อยู่ให้ได้นะครับประมาณ 15-20 วิหรือเกินนั้นก็ได้ถ้าเรามี การความอึดที่มากกว่านะครับเพื่อรอการช่วยเหลือนะเพื่อเอาชีวิตรอด ต่อไปนะครับ คว่ำแบบที่ 4 ก็คือท่าเต่า นะครับท่าเต่าหรือท่ากอดเข่าคู่ นะครับใช้ในการ ตรวจพบทางอากาศนะครับใช้ในการตรวจพบทางอากาศนะหรือใช้ในการลอยตัวช่วยชีวิตรอความช่วยเหลือ ทุกครั้งนะครับก็คือสูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอดแล้วกั้นไว้นะครับท่าเต่าหรือท่ากอดเข่าพร้อมครับครู นะตัวนะครับ3 ถึง 5 วิตัวจะจมนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเวลากอดเข่าตัวมันจะจมเดี๋ยวจะลอยขึ้นเองให้กั้นหายใจไว้นะครับไม่ต้องกลัว นะเดี๋ยวตัวมันจะลอยขึ้นมานะครับเมื่อหมดอึดหมดกั้นนะครับให้เราเงยหน้าหายใจเข้ารีบลงไปให้เร็ว นะครับ ลักษณะการลอยตัวช่วยชีวิตนะครับก็มีด้วยกัน3แบบ6ท่า นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อเอาตัวเองรอด ในการรอความช่วยเหลือ
ขอบคุณพี่ๆหน่วยซีลมากๆเลยครับตกลงว่า3แบบ6ท่าที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลอยได้นานที่สุดใช่ไหมอย่างที่น้องดีโอบอกแต่แรกคือถ้าเราว่ายน้ำแข็งว่ายน้ำเก่งว่ายน้ำเป็นเนี่ยแต่บางทีถ้าจะว่ายไปถึงฝั่งเดี๋ยวมันจะหมดแรงซะก่อนเพราะฉะนั้นทางที่ดีทำไงลูก
ก็ลอยตัวโดยใช้แรงน้อยน้อยไปก่อน
ดีมากทำไมต้องใช้แรงน้อยๆคะลูกมีนา
จะได้ไม่เหนื่อยเกินไป
จะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไปเพราะถ้าเหนื่อยเกิดอะไรขึ้นคะลูก
ก็จะไม่มีแรง
ไม่มีแรงแล้วก็จะลงไปนอนเล่นกับสาหร่ายใต้ทะเลแปลว่าตายนั่นเองนะสำคัญมากๆเลยนะครับน้องๆทางที่ดีที่สุดนะครับโดยสรุปก็คือว่าเตรียมตัวให้พร้อมในการที่ตัดสินใจเดินทางทางน้ำนะไม่ว่าจะด้วยยานพาหนะอะไรก็ตามแต่ที่เดินทางทางน้ำเนี่ยเช็คสภาพอากาศเตรียมความพร้อมเรื่องเสื้อผ้าอุปกรณ์ safety นะครับก่อนที่จะลงเรือเนี่ยดูว่าพร้อมหรือเปล่าลงไปเสร็จปุ๊บ อยู่ให้ปลอดภัยอย่าไปอยู่กับเรือหัวเรือท้ายเรือริมเรือไม่ได้นะครับอยู่กลางๆไว้ balance ไว้ใช่ไหมอุบัติเหตุนั่นคือสิ่งที่เราไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นครับแต่ถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดคือเราจะต้องมีสติครับมีสติเพื่อทำให้ตัวเรานั้นอยู่รอดปลอดภัยและสำคัญคือสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็คือรายการรู้สู้ภัย Kids Survival ในวันนี้ครับขอบคุณน้องๆทุกคนที่ได้ติดตามรายการเรานะครับแล้วก็ขอบคุณน้องนีโอกับน้องมีนาด้วยขอบคุณมากนะครับลูกขอบคุณนะครับขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้เรา3คนและทีมงานรู้สู้ภัย
ขอบคุณค่ะ
Kids Survival ลาไปก่อนบ๊ายบาย
ว่าไง
เฮ้ยไม่ได้จมน้ำไม่ได้จมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยเร็วมีนามีนาช่วยด้วยช่วยช่วยไงช่วยไงช่วยไงลูก
<laughs> หมดยาง
โอเคขอบคุณมากโอเค รอดแน่นอน